สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่อง yamroll shop นะ ก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่เข้ามาใหม่ อันนี้จะเป็นของไม่แท้นะคะ ส่วนของแท้เดี๋ยวจะมีอีกคลิปต่อมานะล็อตนี้นะคะของใหม่เข้ามาเยอะมากนะ แล้วก็เอามาหลายชิ้นมากๆเลยนะคะ นี่ สนใจจะสั่งซื้อสินค้าทักมาได้ที่นี่นะคะ ไอ ดี ไลน์ โคมนวันสองห้าหนึ่งเก้าค่ะ K O M O N W A N สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ ถ้าอยากติดตามเราเข้าไปได้ที่นี่นะคะ Facebook แยมโลกัญญาณัทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตะกร้าแรกเลยค่ะ ตะกร้าแรกก็คือตะกร้านี้นะคะ อันนี้จะเป็นตะกร้าราคา ยี่สิบห้า บาทนะ ก็คร่าวๆละกันนะคะ มันจะเป็นพวกไซส์มินินะ ก็จะเป็น bun เป็นแพนเค้ก เป็นปังแผ่นนะคะ ก็เดี๋ยวให้ยกตัวอย่าง bun ให้ดูนะ ก็แบบบัต bun นี่นะคะ slow นะ แพนด้า bun นะคะ แล้วก็ bun หน้าตลกอีกหลายหน้าเลย ส่วนพวกแพนเค้กก็อย่างเช่นนี่นะคะ แพนเค้กโอมิ แพนเค้กเมลอนแพนด้า แพนเค้กปอมปอมปุริน อ๋อ แล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะแบบนี้ แพนเค้กปกติธรรมดา ต่อมาก็จะเป็นปังแผ่นนะคะ ปังแผ่นก็มีแบบปอมปอมปุรินแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นปังแผ่นคิตตี้ด้วย แล้วก็มีเป็นขนมปังแบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะเป็นพวกขนมปัง เลียนแบบขนมปังนะคะ ก็ไอ้พวกนี้ slow อยู่นะ ยี่สิบห้า บาทไซส์มินินะคะ ต่อมาจะเป็นตะกร้า สี่สิบ บาทนะคะ ก็เป็นสองตะกร้านี้เลย ตะกร้าแรกอันนี้จะเป็นพวกคิตตี้นะคะ มันมีหลายสีนะดูเลยนะ คิตตี้ head bun บอกเลยว่านิ่มมาก slow ด้วยนะคะ เนื้อ soft ๆแพ็กเกจก็น่ารักด้วยนะ นี่ค่ะ อันนี้แนะนำเลยนะ สี่สิบ บาทต่อมานะคะ ก็จะเป็นนี่ มิกกี้เมาส์ head bun แบบนี้ slow นะคะ แล้วก็จะเป็นเห็ด อันนี้ขายดีมากๆ เพราะมันน่ารักไง แล้วก็นิ่ม slow ด้วยนะคะ เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วรีบสั่งซื้อกันเลย แล้วก็เป็นไอติมโคน อันนี้ไซส์ใหญ่ ใหญ่เกินราคานะคะ คุ้ม อันนี้คุ้มนะ แล้วก็อันหนึ่งที่มาใหม่แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็นี่เลย เขาเรียกว่ากัปปะนะคะ นี่นะมันเหมือนเด็กอะน่ารักมาก ชอบแพ็กเกจด้วยนะคะ นี่นะ slow นิดๆนะคะ นี่กัปปะ ก็สองตะกร้านี้ สี่สิบ บาทนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไซส์ห้าสิบ บาทนะคะ ไซส์ห้าสิบ บาทจะมีสามตะกร้านะ มีตะกร้านี้ ตะกร้านี้ แล้วก็เป็นตะกร้านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตะกร้าแรกกันเลย อย่างแรกจะเป็นพวกที่มันขายดีนะคะ ก็เลยจะเอามาเยอะมากๆ ปังเนยสดนะ เอามาเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันยอดนิยมมากเลย เพราะว่ามัน slow นะคะ ดู slow มาก นี่นะคะ แล้วก็ มีกลิ่นหอมด้วยนะนี่เอามาเยอะนะคะ ก็รีบๆสั่งซื้อเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นโดนัทเนยสดนะ มันที่คิดว่าน่าจะหลายคนชอบสองชิ้นนี้เพราะว่ามันชิ้นใหญ่ด้วย แล้วก็นิ่มสโลว์แล้วก็น่ารักด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะ ราคาถูกด้วย ห้าสิบบาทเท่านั้น นี่ค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยนะสองชิ้นนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ก็นิยมอยู่นะคะ ก็จะเป็นพวกซาลาเปานะ เพราะว่าน่าจะเพราะว่ามันเหมือนของจริงนะคะ สโลนะมีแพ็กเกจค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ ตะกร้าห้าสิบบาทต่อมาจะเป็นพวกของสวยของงามนะคะ สวยงามนะ ก็อย่างแรกมินิรอยัลซอฟอันนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะคะ นี่ มีแท็กด้วยนะ สโลนะคะ ก็จะเอามาเยอะอยู่นะนี่ ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น โดนัทลิลาคุมะนะ อันนี้อันอันจิ๋วนะคะ แต่เหมือนของแท้มาก แท็กแบบนี้นะคะ น่ารัก อันนี้น่ารักอยู่นะคะ แล้วก็ต่อมา ก็จะเป็น นี่ค่ะ แพนเค้กเมลอน อันนี้บอกเลยว่า slow มากเหมือนของแท้เลยนะคะ นี่นะ ก็จะมีหลายสีนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นครัวซอง ขนาดใหญ่นะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นกูเดทามะนะคะ ก็จะมีเป็นแบบ หลายแบบนะ อันนี้จะเป็นแบบไข่ กูเดทามะมันจะนิ่มๆนะ นิ่มมากอะ แล้วก็จะเป็นแบบขนมปัง แบบนี้นะ อ๋อ แล้วก็ลืมให้ดูแท็ก แท็กจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีแค่สองแบบ น่าจะมี ใช่ค่ะ มีสองแบบ อ๋อ แล้วก็มีแบบนี้ด้วย นี่นะ โอเค มีสามแบบ นิ่ม slow เอ้ย นิ่มนะคะ แต่ว่าอันอื่นก็ slow ด้วยนะ แต่อันนี้นิ่มอย่างเดียว น่ารัก ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น ห้าสิบบาท แล้วก็สุดท้าย อันนี้จะเป็นพวก bun นะ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มดู bun แบบแรกก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะ slow มากเลยนะคะ อันนี้ ห้าสิบบาทเป็นราคาที่เราแนะนำนะ เพราะว่าเป็นราคาที่ถูกแล้วก็ slow มี มี tag มีแพ็กเกจด้วย อันนี้จะเป็นพวก bun ไซส์ medium หมดเลยนะ แล้วก็เป็น bun หน้าตลก นะคะ แล้วก็เป็นบัตบัน slow แล้วก็เป็นออนเซน bun นะคะ นี่ค่ะ แต่ละอย่างก็มีหลายแบบหลายสีนะ มี แพนด้าบันด้วย นะคะ ก็มีหลายแบบหลายสีนะ ก็ ทักมาถามมาดูรูปกันได้นะ นี่วันนี้เลย ก็เดี๋ยวเรามาดูตะกร้าต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตะกร้าราคา หกสิบ บาทค่ะ ก็จะเป็นพวกโดนัทคิตตี้นะ จะเป็นแท็กแบบนี้นะคะ สโลนะชิ้นใหญ่น่ารักมากอันนี้นะ แล้วก็จะเป็น คิตตี้เฮดบันนะ อันนี้นิ่ม นิ่มมากๆ สโลด้วยนะคะ ต้องลองซื้อไปเล่นดูนะ แล้วก็เป็น ลูกพีชลูกท้อ มีสองแบบนะ เป็นแบบอย่างนี้ แล้วก็แบบอย่างนี้ แบบแบบนี้จะนิ่ม นะคะ แบบนี้จะนิ่ม แบบนี้จะสโลนะ โอเค แล้วก็จะมีเป็นเค้กนะคะ อันนี้สีแจ่มมากๆเลย คล้ายๆสีนีออนนะคะ สโลด้วย มีสอง สองสีนะ เค้ก แล้วก็นี่นะคะ หมดแล้ว ก็มีหลายสีนะ ทักมาได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นโซนหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็ที่เป็นหนึ่งร้อยบาทนะ ก็จะมีเป็นนี่ค่ะ เป็นเค้ก เป็นคัพเค้กแบบนี้ อันนี้จะนิ่มมากๆเลยนะคะ ขนาดใหญ่ด้วย จะมีหน้าตามนี้เลย แล้วก็หนึ่งร้อยบาทอีกอย่างก็จะเป็นพวกไส้ไหลนะคะ ก็จะมีเป็นกุเรทามะไส้ไหล แล้วก็เป็นแพนด้าไส้ไหลนะคะ มีแท็กทุกชิ้นนะ พวกไส้ไหลนี่ แล้วก็เป็นเค้กด้วย เค้กไส้ไหล อ่า แล้วก็กุเรทามะสีขาวไส้ไหล แล้วก็เป็นคูมะไส้ไหลด้วยนะคะ พวกไส้ไหล ไส้ไหลนี่หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกขนมปังนะคะ อันนี้จะนิ่มๆนะ ใหญ่ด้วยนะคะ อันนั้นก็ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนี่นะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาท ต่อมาก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ จะเป็นกล้วยยืด กล้วยยืดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถูกมาก มีสามชิ้นค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นสองร้อยบาทนะ ก็จะเป็น เห็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดยืด มีแบบนี้แบบเดียวนะ แล้วก็เป็นไส้กรอกยืดนะคะ จะมีสองสีนะ เป็นสีแดงแล้วก็สีส้ม สองร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตะกร้าต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตะกร้านี้ ตะกร้านี้จะเป็นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย ก็จะเป็นพวกจัมโบ้ จัมโบ้ bun นะ อันนี้จะเป็นจัมโบ้บัช bun แล้วก็มีเป็นจัมโบ้แพนด้า bun เอามาหลายชิ้นมาก ล็อตนี้จัมโบ้นิ่มมากนะคะ แล้วก็มีเป็น bun หัวใจด้วย นี่แบบนี้นะคะ โอเคเอามาเยอะนะ แล้วก็ที่แนะนำมากๆเลยนะ แล้วชอบชอบเล่นมากเลยนะคะ ก็เป็นพวกนี้นะ จะมาใหม่หมดเลยแล้วมันเหมือนของแท้มาก แล้วก็สีน่ารัก นะคะ น่าเล่นมากๆเลย ก็จะเป็นเป็นสตรอเบอรี่นะ อันนี้เบามากอะ นี่นะคะนิ่ม slow มากเลย น่ารักด้วยร้อยยี่สิบเท่านั้น แล้วอันนี้ก็เหมือนของแท้มากนะคะ มี tag tag คล้ายของแท้เลย แล้วก็เป็นเค้กแบบนี้ เค้กคิตตี้นะ slow เหมือนกัน แล้วก็ จะเป็น แมวน้ำนะคะ นี่นะคะ slow มาก แล้วก็เป็นนี่ด้วย ลูกเจี๊ยบนะคะ เฮ้ย นี่นะคะไซส์ก็ใหญ่อยู่นะ อันนี้เราจะบอกว่าเป็นสินค้าแนะนำมากเลยนะคะ ทางร้านเราแนะนำอันนี้มากนะคะ ร้อยยี่สิบบาท แล้วก็น่ารักราคาถูกด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูตะกร้าต่อไปเลย ตะกร้านี้ก็จะเป็นตะกร้าราคา ร้อยสามสิบ นะคะ ก็จะเป็นโทรีนะ อันนี้โทรีไม่แท้นะคะ เป็นแท็กแบบนี้ แล้วก็เป็น Kitty Flower นะ นี่นะคะ มีสีส้มสีเดียวแท็กแบบนี้นะ แล้วก็จะเป็นพวกโรตีโทส ไซส์ใหญ่ slow มาก อันนี้น่ารักนะกลิ่น นั่งอยู่ตรงนี้บีบได้กลิ่นยังได้กลิ่นเลยนะคะ ขนาดอยู่ในแพ็กเกจนะ แล้วก็ เป็นปังก้อน ปังปอนนะคะ แบบนี้ แล้วก็เป็นปังยาว ปังยาวนี่เอามาเยอะนะคะ พวกนี้ตะกร้านี้เอามาเยอะเพราะว่าขายดี เพราะว่ามัน ใหญ่นะคะ แล้วก็นิ่ม slow ด้วย น่ารักมากๆ ต้องซื้อไปสะสมนะ slow มากนะคะ ปังยาวรอบนี้ slow มาก บอกเลยนะ ก็โอเค อันนี้ ร้อยสามสิบบาท ต่อมาก็จะเป็นราคา ร้อยสามสิบบาทนะคะ อีกตะกร้าหนึ่ง ก็ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ก็จะมีเป็น นี่ค่ะ ปังโบ อันนี้แพ็กเกจเรายังไม่ติดให้นะ เพราะว่าพอสั่งปุ๊บแล้วก็จะดึงตรงนี้ออกแล้วก็แปะแพ็กเกจจะได้แน่นๆนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นแท็กแบบนี้ Hello Kitty นะ อันนี้เป็นเค้กโบนะคะ เดี๋ยวจะบีบ นิ่ม slow นะ ขนาดใหญ่อันนี้น่ารักอยู่นะคะ มีหลายสีด้วยตรงโบนะ มีแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นขนมปัง ปังเกี๊ยวแบบนี้ เราเป็นคนชอบขนมปังแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันขนาดใหญ่แล้วก็น่ารัก ร้อยสามสิบบาทเท่านั้น แล้วก็จะมีเป็นโดนัทคิตตี้ อ๋อ อันนี้ก็ขายดีมากนะคะ ล็อตนี้เราเอามาเยอะ แล้วก็เป็นแท็กแบบใหม่ด้วย ล็อตนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแท็กแบบนี้ไปหมดแล้วนะ ก็อันนี้จะนิ่ม slow นี่ค่ะขนาดใหญ่มากนะคะ ขนาดเท่ากับโดนัทคิตตี้ของแท้เลยนะ ก็มีหลายสี แล้วก็จะเป็นขนมปัง อันนี้จะเป็นเมลอนบันนะคะ แล้วก็ขนมปังปกติทั่วไปนะ เห็นไหม อันนี้กับอันนั้น แล้วก็อีกอันหนึ่งที่มาใหม่เลยก็จะเป็นนี่ค่ะ ขนมปัง อันนี้เมื่อก่อนเคยเอามานะคะ แต่ตอนนั้นมันไม่มีแพ็กเกจนะ อันนี้เขามีแบบใหม่แล้วมีแบบแพ็กเกจด้วยนะคะ จะเป็นแท็กแบบนี้ อันนี้จะนิ่ม slow นิ่มมากๆเลยนะคะ บีบนิดเดียวก็ลงแล้ว นี่นะคะ slow ด้วย ก็ตะกร้านี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะสองอย่างสุดท้ายเลยก็จะเป็นนี่ค่ะ ปัง Royal Soft นะคะ อันนี้จะเป็น Jumbo Royal Soft นะ จะมีสองสีสีเข้มกับสีอ่อนนะคะ ก็นี่นะ ขนาดใหญ่มากๆ จัมโบ้เลย ก็เป็นของสองชิ้นนี้เป็นของที่ใหญ่ที่สุดในร้านเราแล้วนะคะ นิ่ม slow บีบมันนะคะ เล่นทีนี่ติดใจเลยนะ อันนี้จะราคา สามร้อย บาทนะคะ มีสองชิ้น ต่อมานะคะจะเป็นแอนนี่แอนนะ ก็อันนี้เขาก็โรงงานก็ไม่บอกว่าไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ ก็นี่จะนิ่ม slow เหมือนกัน ขนาดใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ นะ ก็อันนี้ตั้งแต่เอามาขายแล้วก็ขาย สี่ร้อยห้าสิบ ตลอดนะคะ ที่เราเคยบอกไปคลิปนั้นว่า สามร้อย เพราะว่าเราพูดผิดนะคะ แต่ว่าเราก็แก้ใต้คลิปแล้วนะ ก็อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ส่วนอันนั้น สามร้อย ค่ะ นี่นะคะก็หมดไปแล้วนะคะทางร้าน ก็จะบอกว่าถ้าสนใจก็ทักไลน์มานะคะ แล้วก็ของงดส่งเกมนะคะ แล้วก็งดก่อกวนนะคะ แล้วก็อย่ารัวไลน์นะคะ เพราะว่ามันแบบจะเด้งเยอะแล้วไลน์จะขึ้นไปข้างบน เพราะว่าเราก็ตอบไม่ช้านะคะ แต่ก็ไม่ได้ไวแบบว่าทักมาปุ๊บตอบได้เลยไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็ตอบไม่ช้านะ ก็นี่ ไอ ดี ไลน์ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ